วันนี้เลิกดีมากๆครับช่างมาตัดผมให้ที่บ้านนะครับ หลังจากที่บ่ได้ตัดผมมาประมาณ2 เดือนเนาะพี่เอ็มบอกว่าเห็นในคลิปเราโอ้ผมยาวแล้วหนหวยแทนแล้วก็เลยมาบริการหอดบ้านเลยครับ แล้วก็ได้มีโอกาสตัดแล้วก็เฮ็ดสีไปพร้อมเลย เดี๋ยวเราจะมาใช้แชมพูปุริสายนะครับ ออร์แกนิกแชมพูของปุริสายตัวนี้ พี่เอ็มเพิ่งเคยใช้ใช่ไหม ลองใช้ดูนะครับ
เสียใจให้ดู
มันสัมผัสแรกมันสิเจลมันสินุ่มอีหลี คุณแอนอรดีบ่มารีวิวให้แน่ แล้วก็วันนี้มีสวัสดิการด้วยให้อันแม่นมอาดอัธชัยแล้วก็ลุงหมดตัดผมพร้อม สวัสดิการปีใหม่สร้างก็ดีเนาะมาฮอดบ้านเมื่อนั้นมาเฮ็ดให้คุณแอนจักโมงฮอดจักทุ่มบ่ครับ
นั่นปิดร้านปิดร้านเข้ามาจะถุ่ม
ปิดร้านมาเลยบ่
ปิดร้านมาเลยจ้ะ
ฮอดตีหนึ่งเหรอ
ตีหนึ่งตีสองนี่แหละจ้ะ ตีหนึ่งตี
โอ้เฮ็ดให้มีดแกนน้ำเนาะมื้อนั้นเนาะ แม่นบ่
บ่จ้ะเพราะว่าน้องเพิ่นอันนี้มาแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
เฮ็ดขนมจีนได้มื้อนี้
เฮ็ดขนมจีน ปิดร้านมาเลยนะครับ มันจังซี่ล่ะช่วงนี้ผมบ่อยากไปไสเลยแบบกลับมาบ้านเนี่ยมีแต่นอนอย่างเดียวมันบ่ค่อยสบายพร้อม งานซุมื้อก็เพลียสะสมสิไปซื้อของเนี่ย จังอยู่ขอนแก่นเนี่ยไปในเมืองสิก็บ่ได้ไปไปกรุงเทพบางทีก็อยู่แต่บ้านเห็นแต่บ้านกับเวทีกับอยู่ในรถ เพชรพลอยก็ให้ เพชรพลอยมาสระผมให้พ่อหน่อย มาสระผมให้พ่อหน่อยเนี่ย ให้เศร้าบ่เป็นนี่มันตื่น
ตื่นไหม พี่บอยยกหัวซอยเลยจ้ะโอเค โอเคค่ะ
เสียง
นอนเลยค่ะทีนี้
ลองใช้แชมพูดูครับผม
มาแล้วค่ะแชมพูค่ะ
แต่ก่อนชื่อบอสแคร์แล้วเราเปลี่ยนเป็นปุริสายแต่ก็ขายมา3 ปีแล้วนะครับ ออร์แกนิกสูตรนี้
หอมฟองหลาย ฟองเยอะด้วย น้องพลอย
ขายเดือนละเทื่อ พอบ่มีคนแพ็ค ไล่สดขายเทื่อนึงแพ็คอยู่อาทิตย์นึง เพราะว่ามันสิเป็นยอดแบบคนสั่งลูกค้าประจำเนี่ยมือละประมาณ 20-30 กล่องเนี่ยโอเคสบายสบายแต่ว่าถ้าไลฟ์สดทีนึงก็ 300-400 500บ้าน โดยเฉพาะเวลามีของแจกเนาะ ลูกบ้าน AB มักของแจกเอาอีหยังมาแจกกระซังขอแต่ว่าแจกนี่คือซื้ออย่างเดียว เมื่อกี้ทำเสื้อมา500ตัวแถมช่วงปีใหม่ จัดโปรโมชั่นนี่แหละขายปุริสายนี่แหละครับจะมีครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูด้วย เสื้อ500ตัวพอไหม เสื้อ500ตัวไม่พอ ก็จะมียาสีฟันแล้วก็ครีมอาบน้ำแชมพู ครับ แชมพูที่จริงมี2สูตร มีทรีทเมนต์น้ำด้วยครับ
อืม
ทรีทเมนต์เคราติน แต่ว่าปกติผมบอกค่อยมักใส่ผมใส่แชมพูไอออร์แกนิกนี่คือจบเลย แชมพูเราจะมี2สูตรคือสูตรเคราตินแล้วก็สูตรออร์แกนิกนี่แหละ แล้วก็มีทรีทเมนต์แต่ผมใส่แต่เฉพาะสูตรออร์แกนิกนี่คือพอเลย บ่ได้ดูแลแบบพิถีพิถันคือไม่ยิ่งเนาะ ง่ายๆรวดเร็ว แต่มันผมไม่ร่วงเลยครับผมไม่ร่วงผมไม่เสียผมนี่เซ็ตผมทุกวันโดนไดโดนแบบ ทำร้ายอยู่ตลอด เอาไดจี้เอาเครื่องรีดแบบเมื่อใดโดยเฉพาะมีสร้างเห็ดผมมานี่เพิ่นสิเฮ็ดจัดทรงก่อนขึ้นร้องเพลงไหมครับ แต่ผมก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องผมร่วงเลยผมก็ไม่เสีย ยังคงสภาพใด ใครอยากได้ภูริสายก็หน้าเวทีใจเกินร้อยมีทุกที่นะครับ เอาไปลองใช้ดู อันนี้กระบอกไอ้ ก๊อกฉีดน้ำเป็นแนวหดต้นไม้เลย
<laughs> เป็นแนวหัวต้นใหม่
ไม่ใช่เซ็ตไปเลยนะคะหมายถึงว่ามื้อแลงบ่อยยังบ่ได้เซ็ตอีก
สร้างกับพอดีแล้วได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศ อยู่แต่ในเมืองหลายมัน อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมหลายมัน
คุณยายมาแล้ว
เป็นห่วงกันเป็นอยู่ด้วยนั่น
อ๋อยายมาแล้วค่ะ อีกเงี้ยกับอะไรได้ทายากันนะ
ล้างหน้าพร้อม
อืม ล้างหน้า
เดี๋ยวห้องนี้เสร็จเขาจะมาประกอบอาทิตย์หน้านี่ครับ
อันเก่งค่ะแล้วค่ะ
ห้องมันเป็นห้องสำหรับเป็นแบบ
แต่งตัวแต่งหน้าเนาะ
สำหรับแต่งหน้าแต่งตัวตัดผมสระผม ได้เลย
พุดะ
อาบน้ำ
อาบน้ำให้พร้อม พี่บอยยกค่ะโอเค ยกอีกแล้วจ้ะพี่บอยโอเคค่ะ กำหนดความแห้งมาได้ อย่างนิดนึงค่ะโอเค อีกที่นึงค่ะพี่บอยยกโอเคค่ะ แล้วเขาก็พาไม่ให้เจ๊แน่ โอเคค่ะ
อืมมองเขาทั้งสามที
ช่างประจำ ปั๊บ รอบนี้ผมบ่ได้ตัดผมโดนอีหลีเนี่ยจักเดือน 2 เดือน
แม่นค่ะ
โอ้โห
โอเคค่ะ
โอเคคร
เร่งักดด้านหลังให้พี่บอยหน่อย
บ เรียบร้อย